วันนี้เขมรโกหกอะไร แม่มโนกันได้ทุกวันจริงๆนะคะทุกๆคน ล่าสุดเนี่ยไปดูกับเว็บไซต์ Khmer Times นี่รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวกรองต่างประเทศเลยนะคะเนี่ยว่าไทยเนี่ยมีแผนที่จะใช้ระเบิดนำวิถีด้วย GPS ที่ยิงจากเครื่องบินโจมตีขนาดเล็กเพื่อลอบสังหารสมเด็จฮุนเซนและฮุนมาเน็ตนะคะโดยสื่อนี้เนี่ยเขาอ้างแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะบอกว่าไทยมีแผนที่จะใช้เครื่องบินโจมตีรุ่น AT6TH ติดระเบิดนำวิถีด้วย GPS ซึ่งผลิตในเกาหลีใต้นะฮะเพื่อทำการโจมตีแบบแม่นยำต่อผู้นำสูงสุดของกัมพูชาทั้งสองคน แล้วก็บอกว่าระเบิดชนิดนี้เนี่ยนะคะมันมีขนาดเล็กนะแต่ความแม่นยำเนี่ยสูงและยากต่อการตรวจจับทำให้เหมาะสำหรับใช้ในภารกิจที่เฉพาะเจาะจงและมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าเครื่องบินขับไล่ F-16 ว่างั้น ซึ่งมีโอกาสที่จะถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของกัมพูชานี่สกัดกั้นได้นี่เป็นยังไงล่ะและแหล่งข่าวกรองต่างประเทศยังอ้างต่อไปอีกว่า เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยไทยได้รับเครื่องบิน AT6TH ที่ว่าเนี่ยจำนวน 8 ลำและระเบิดนำวิถีด้วย GPS อีก 200 ลูก ส่วนเครื่องบินอีก 4 ลำที่ถูกส่งไปซ่อมบำรุงหรือติดอาวุธเพิ่มเติมที่เกาหลีใต้เนี่ยก็ถูกส่งกลับมายังไทยเป็นที่เรียบร้อย สื่อเขมรยังบอกอีกนะคะว่าระเบิดนำวิถีที่มันติด GPS นี่มันอันตรายมากเป็นพิเศษนะเพราะสามารถล็อกเป้าหมายและจู่โจมได้แบบแม่นยำแล้วก็ยังบอกอีกว่ากองทัพไทยเนี่ย ได้ทดลองใช้เครื่องบินและระเบิดชนิดนี้เนี่ยที่ภูมะเขือนะและเริ่มจับตาสถานการณ์บริเวณชายแดนนี้ตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม แล้วก็บอกอีกว่าหากกองทัพไทยล้มเหลวในการควบคุมพื้นที่พิพาท 8 จุดเนี่ยก็มีรายงานว่าพวกเขาเตรียมที่จะเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศด้วยเครื่องบิน AT6TH จากฐานทัพที่จังหวัดตราดเพื่อหลบเลี่ยงการถูกตรวจจับโดยระบบป้องกันทางทะเลของกัมพูชานะแล้วก็บอกว่าไทยเนี่ยกำลังรอข้อมูลข่าวกรองภายในเกี่ยวกับพิกัด GPS ที่แน่นอนของที่พักของสมเด็จฮุนเซนและฮุนมาเน็ตโดยมีเจตนาที่จะกระทำการลอบสังหารผู้นำทั้งสองแบบไม่ทันตั้งตัว ท่าทางจะดูหนังมากไปหน่อยนะคะพวกแนวแบบสายลับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแนวแบบ ถล่มอิรักอะไรแบบนี้นะ ทีนี้ไทยเราก็ ชี้แจงแบบไม่ต้องชี้แจงอะไรมากเลยค่ะ ง่ายๆ สั้นๆว่าเนี่ยคือ fake news จ้ะ นี่เลยนะคะ เต็มๆว่า fake news นะ อ่ะแล้วก็ให้อีกนี่ที่มันมีข่าวมาแบบนี้เนี่ยก็ fake news ปะหน้าไปเต็มๆเลยนะคะ โดยทางทอเนี่ย เขาก็ ยืนยันว่านี่คือข่าวปลอมนะจ๊ะ กองทัพอากาศยึดมั่นในหลักคุณธรรมและกฎหมายสากล ทุกปฏิบัติการทางอากาศดำเนินการภายใต้สิทธิในการป้องกันตนเองตามกฎบัตรสหประชาชาติมาตรา 51 และเป็นไปตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด โดยยึดหลักความชอบธรรมในการป้องกันตนเองเป็นสำคัญ คือเอาง่ายๆก็อาจจะมียุทโธปกรณ์นี้ที่ว่านี้อยู่จริงๆนะคะ แต่เขาก็ไม่เอามาใช้กับคุณหรอกนะ เขายึดหลัก คุณธรรมและกฎหมายสากลนะคะ อันนี้ก็เอามาชี้แจงให้ทราบโดยทั่วกันจะได้ไม่ต้องไปมโนกันอีกจ้า